ทำอย่างเงี้ยฝั่งเดิมโอเคโอเคน่ารักเห็นไหมล่ะ เออน่ารัก อ่ะต่อไปเป็นท่าซูลูเนาะ ท่าซูลู อ่ะคุณพ่อทำท่าซูลูให้ท่าหนึ่งก่อนไป เออ ท่าซูลูเป็นไงคะเป็นไงนี่นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีมีอ่าน่ารักท่าซูลู เออน่ารักเห็นไหมวันนี้ทุกคนจะมีส่วนร่วมกับเราได้ตลอดไลฟ์ตลอดงานนี้เลยเพราะว่าเรา feel อะไรจอยจอยเออ ฝากติดแฮชแท็ก feel joy joy นะคะวันนี้เราจะสนุกกันแบบนี้แหละอ่ะ ทุกคนถึงเวลาจะเสิร์ฟ
คือเพลง
ให้ทั้งสองคนนี้ได้ไหมคะ
ครับ
อ๋อขอทานน้ำ
เฮ้ยโอ้โหไม่ดูเวลาเลย
ขอทานน้ำอ่ะหันไปพอดีเลยหันไปเขาก็ละกระดกเลยก็เลยแบบ
โดนพี่เขาตีนะครับ พี่เขาร้องมาแต่บ่ายแล้ว
โอเคขอเพลงเพลงหนึ่งแล้วก็อยากจะแจก moment น่ารักน่ารักตรงนี้ให้แฟนๆตรงนี้ด้วยนะคะขอเพลงแบบฉลามชอบงับคุณคุณพี่รู้จักเพลงนี้ไหมจ๊ะ
ได้เลยครับ
ฉลามนั้นชอบงับคุณแงับงับคุณพี่รู้จักไหม รู้พี่เสียงเขาอะเอาละ
เอาละสุดยอด
รู้เราเป็นเพื่อนซูลูอะเพื่อนอาสาแน่เลยอะแบบเสียงตัวเล็กเลยอะอ่ะคุณพี่ต้องมาขอเพลงนี้เนาะฉลามชอบงับคุณเนาะเดี๋ยวเราร้องไปด้วยกันตรงนี้โอเคทุกคนร้องเป็นไหมคะ
จริงฮะ ครับผม
ร้องเป็นเพลงเขาดังเนาะถูกไหมโอเค
ผมจะรอดูแล้วว่าต้นฉบับสั่นคลอนไหมนะ
ปะปาปาดาดีดาส่วนผมไม่ชอบคุณนะ ปะปาปาดาดีดาโอ้ ปะปาปาดาดีดาส่วนผมไม่ชอบคุณนะ ปะปาปาดาดีดาโอ้ โอ้โอ้ยผมแค่อยากจะชวนไปที่หาแต่ตอนนี้ผมเหงานี่นาแค่อยากเจอโอ้โอ้ยพากันออกมาเจอกันได้เปล่า
อยากเล่นไง โอ้โอย
Baby ไม่ต้องกลัวผมไม่กล้า
เออ
โอ้โอ้ยพากันลงลงน้ำไปดูปลา
ทำตามคุณนะเนี่ย
ดูปลาดาวมันน้ำมันลงมาแต่ดีดาโอ้โอ้ยให้นี่มันฉลามนี่ว่าแต่เธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่า ชอบงับคุณส่วนผมไม่ชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลายเอาตามผม ก็หนึ่งฉลามไม่ชอบงับคุณส่วนผมไม่ชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย โอ้ย ปาปาปาดาดีดา
ชอบฟิวอ่ะดาดีดาตาตา ทุกคนค่ะทุกคนไฟไฟไม่เอาไม่กระพริบเดี๋ยวน้องตกใจไฟไม่กระพริบเดี๋ยวน้องตกใจโอเคไฟไม่กระพริบเดี๋ยวน้องตกใจโอเคอ่ะมา คุณกราฟจ๋าขึ้นมาเร็ว อาซาพยายามมองกล้องพี่ๆทุกคนจริงๆเห็นไหมเออเขาเป็นงานนะเนอะลูกเนาะอ่า คุณกราฟคุณคุณยืนตรงนี้ก่อนคุณตรงนี้ให้พี่ๆถ่ายภาพกันกับอาซาเนอะดูสิ เอ็นดูมา เอาจริงๆตอนนี้ทุกคนเป็น เอฟ ซี อาซาเนอะ เนอะอ่ะในเมื่ออาซามาแล้วพวกเราแค่ขอเสียงปรบมือต้อนรับยีนนะคะและซูลู นี่ ซูลูมาไหม เอางี้ทุกคนวันนี้เราวันนี้